สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางจ้าตามต่อรุ่นต่อกับแนวทางหวยลาวพัฒนาสูตรเม็ดเดียวจากแนวทางของวันพุธวันที่ 16 เดือน 7 2568 เดือนกรกฎาคมจ้า สำหรับผลหวยลาวพัฒนาสูตรเม็ดเดียวของวันที่ 14 วันจันทร์จ้า สำหรับวันจันทร์วันที่ 14 สูตรเม็ดเดียวให้เด่นตัวเดียวเนาะเด่น 2 วิรุธ2จ้าสำหรับผล 6 ตัวเข้ามา 209130 จ้า สำหรับแนวทางของเฮาให้เด่น2วิรุธ2สูตรเม็ดเดียวนี่ถือว่ามาล่างชุด 6 ตัวเนาะสำหรับพี่น้อง FC ถ้าได้ถ้าเกิดว่ายิบจับนำไปวิ่งไปรูดหรือว่านำไปเป็นแนวทางของล่าง 6 ตัวนี่คือได้20 ตรงๆเนาะ มาล่างชุด 6 ตัวสำหรับเลขล่างขอสรุปให้2แบบละกันเนาะพี่น้อง FC แต่ละพื้นที่ก็อาจสิแตกต่างกันไปเนาะจะบ่ว่ากันเนาะ แต่ว่าสำหรับ2ตัวล่างกับบนนี่ถือว่าพลาดไปเนาะแนวทางของเรามาแค่ล่างชุด6ตัวแค่นั้นจ้า นี่คือแนวทางหวยลาวพัฒนาสูตรเม็ดเดียวจ้า สำหรับสูตรเดิมสูตรหลักของเฮานี่คือมาเลขเด่นเนาะจับคู่พลาดไปมาย้อนหลังเนาะวันที่11สูตรเม็ดเดียวนี่ให้เด่น0เนาะ0บ่มาวันที่11 0ลอยมาวันที่14เนาะมาย้อนหลังมาย้อนหลัง โอ้โห จับทางยากจากช่วงนี้สำหรับลาวพัฒนาสำหรับสูตรเดิมสูตรหลักของเฮาจะให้เด่นวิ่งรูด2ตัวจากสูตรเดิมสูตรหลักของเฮามาเด่น3รูด3เนาะวันที่14เพราะว่าเราลงให้2สูตรเนาะสูตรเดิมสูตรหลักเด่นวิ่งรูด2ตัว เด่น3รูด3มาจะมาบน30สายวิ่งสายรูดของเฮาถ้ายิบจับ3ไปวิ่งไปรูดสูตรเดิมสูตรหลักของเฮาคือได้บนตรงๆ30จ้า สำหรับ เม็ดเดียวนี่คือมาล่างชุด6ตัว สำหรับมื้อนี้ตามต่อเนาะสำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนาของเฮาจ้าแนวทางหวยลาวมื้อนี้โอ้โห ลงให้2สูตรเด้อจ้าสำหรับลาวพัฒนาคือเก่าตามเคยเนาะฮานอยก็ลงให้2สูตรรัฐบาลไทยก็ลงให้2สูตรเนาะจ้า สนใจแนวทางใดสามารถรับชมย้อนหลังได้เลยเนาะมื้อนี้หลายแนวทางเนาะจ้ะแต่ละแนวทางคือมีวันที่บ่งบอกเรียบร้อยจ้ะอย่างรัฐบาลไทยนี่ลงให้ก่อนแล้วเนาะวันที่15สูตรแรกจ้ะสำหรับสายด่วน6คู่เด่นรัฐบาลไทยของเฮามื้อนี้ก็เจอกัน ตอนเช้าเนาะจ้ะสนใจแนวทางใดก็รับชมย้อนหลังได้เลยจ้ะสำหรับพี่น้อง FC ที่เข้ามารับชมใหม่ๆก็อย่าลืมกดติดตามและก็อย่าลืม กดกระดิ่งไว้จะเผื่อสิได้บ่พลาดแนวทางที่อาจจะลงให้เนาะจ้ะ สำหรับเม็ดเดียวมื้อนี้ให้เด่นหาวิ่งรูดหาจากฟันหาตัวเดียวแขนจะสำหรับสูตรเม็ดเดียวจับให้เป็นแนวทาง8คู่จะใช้วิ่งใช้รูดถ้ามักหาชอบหาวิ่งรูดได้เนาะ ถ้าบ่มักหาบ่ชอบหาสูตรเดิมสูตรหลักยังอยู่จับคู่5 6 5 7 5 8 5 9 50 51 52 53 ตัวเน้นจ้า เม็ดเดียวเด่นหาวิรุธหาเน้น50 51 59 53 เรียบร้อยจ้ะนี่คือแนวทางหวยลาวพัฒนาสูตรเม็ดเดียวจะตามนี่เลยจ้ะมื้อนี้คอยมาปังๆคอยมาเด้งๆคอยมาเต็มๆบนล่างละค่ะเนาะหารุ่นแนวทางรุ่นลายแนวทางจะมื้อนี้รุ่นลายแนวทางกะ รุ่นแนวทางใดก็ขอให้พี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางโชคดีเฮงๆปังๆรวยๆกัน ทุกๆคนทุกๆท่านจะทุกๆแนวทางเลยเนาะขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการติดตามจ้ะสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงส่ำนี้จ้ะสวัสดีจ้า